ตัวหนึ่งที่ราคาลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้เราเลือกเป็นหุ้นเด่นซะเลยก็คือตัว บีเอ
บีเอ อ่า
ลงเหมือน เหมือนแบบนักท่องเที่ยวไม่มาแล้ว
มเออ
หรือว่ากำไรจะไม่ได้ตามที่คิดนะฮะ แต่จริงๆไม่ไม่ได้เห็นภาพลบนั้นเลยเนาะพี่อ๋องในแง่ของตัว เอ่อ BA นะครับ แล้วตอนนี้ลงมาเนี่ย พี อี เหลือแค่ประมาณ สิบ เท่า สิบจุดหกเท่า
โอ้โฮถูกมากเลย
ปันผลจากรอบที่แล้วที่แนะนำนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ หกเปอร์เซ็นต์ ละ นะฮะ ให้พี่อ๋องช่วย เอ่อ อัปเดตสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะว่ามันไม่น่าจะมีอะไรผิดไปจากที่คาดนะฮะ
ครับก็ถ้าเริ่มจากไตรมาสสี่นะครับอันเนี้ย พอจะ confirm ได้เลยว่าตัวสมุยเนี่ยนะครับน่าจะโตสักประมาณแถวๆสิบห้าถึงยี่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวตัวสมุยเนี่ยฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไตรมาสสี่ถึงจะเป็น low season เนี่ยแต่มี growth นะครับพอมี growth ปุ๊บเนี่ยไตรมาสสี่ปกติเขาจะขาดทุนเนี่ยตอนนี้เราลุ้นว่าไตรมาสสี่เขาจะมีกำไรนะครับคือปกติไตรมาสสี่ของเขาเนี่ยก็ ขาดทุนต่อเนื่องนะครับมาน่าจะสักสิบปีแล้วแต่ปีนี้เราลุ้นว่าน่าจะน่าจะมีกำไรนะครับประมาณ
อืม
ร้อยสองร้อย
อืม
เนี่ยนะครับถ้าดูถ้าดู track record เนี่ยก็ถือว่าเป็น new high ของ สี่ คิว ที่เป็น low นะครับก็ถือว่าถือว่าผมว่าน่าจะโอเคนะฮะทีนี้ถ้ามองมาที่ หนึ่ง คิว ที่เป็น high season เนี่ยตอนนี้ก็เท่าที่เราดูตัวเลขสมุยเนี่ยก็ยังโตแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year อยู่นะครับแล้วก็ถ้าดูรายวันเนี่ยเอ่อบางวันเนี่ยได้ถึงหมื่นกว่าคน นะครับซึ่ง หมื่นกว่าคนที่ถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับแบบเป็นแบบ new high เรียกจะเรียกว่า new high ก็ว่าได้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าดู เทรนด์ของมกราเนี่ยยังค่อนข้างดีนะครับตัว passenger สมุยแล้วก็ถ้ามองไปกุมภามีนาปกติก็จะเป็น high ต่อเนื่องโดยเฉพาะกุมภานะครับหลังช่วงตรุษจีนตรุษจีนเนี่ยก็จะดีนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่ามีโอกาสที่ passenger จะทำ new high ต่อเนื่องนะครับอ่าแล้วก็รวมกับอ่าเดี๋ยวช่วงประมาณปลายกุมภาเรื่อง White Lotus ที่มาฉายที่เอ่อที่เขามาถ่ายทำที่ภูเก็ตกับสมุยเนี่ยก็จะออกฉายอีกอันนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ดังที่ทาง โซนยุโรปหรืออเมริกานะครับนักท่องเที่ยวเขาก็จะมีการตามรอยนะครับโรงแรมที่ถ่ายอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับซึ่งก็น่าจะอยู่ที่ภูเก็ตกับสมุยก็อาจจะมีอานิสงส์มาที่สมุยด้วยนะครับอ่าก็ก็เลยคิดว่าน่าจะอย่างดีนะครับแล้วก็ประกอบกับอีกสองเรื่องที่เป็นตัวช่วยละกันนะครับคือช่วงที่ผ่านมาน้ำมันเขาอาจจะเป็นขาขึ้นนะครับในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เริ่มลงละแล้วก็ความจริงเขามี hedge น้ำมันเนี่ยสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ตอนนี้มีเป็น hedging gain อยู่นะครับก็เป็นตัวช่วยนะครับแล้วก็ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ
ครับ อย่างนี้คือ คิว สี่ กำไรและ คิว หนึ่ง มันจะต้องกำไรเยอะมากๆเลยถูกไหมพี่อ๋องเพราะปีที่แล้วกำไร หนึ่งพันแปดร้อย คิว หนึ่ง อ่ะ
อืมถูกมากเลย
คือปกติจะเป็นพีคของปีถูกไหม
ใช่ ใช่ก็ปกติเป็นพีคของปีนะครับก็ก็คิดว่าดูจาก Passenger สมุยน่าจะยังแบบโตโตได้ได้โอเคอยู่นะครับก็คิดว่าไม่ไม่น่าคือคือดูจากเทรนด์ของสมุยนี่ค่อนข้างค่อนข้างโอเคเลยนะฮะครับ
อืม โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นราคาที่ ร่วงลงมาอย่างแบบ
โอ้โฮ
ตกใจมากนะ เอาต้องยอมรับเลยคือราคาราคาของ
อืมอืม
BA เนี่ย ถ้านับจาก High ยี่สิบหก บาท ร่วงมาเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือแบบในขณะที่กำไรเขาจะยังเดินหน้าแบบ New High โตอยู่เนี่ย
โตอืม
แล้วก็ลงมาที่แนวรับหลักพอดีก็คือโซนประมาณเท่ากับแถว สิบแปดจุดหก แล้วมีแรงซื้อกลับนะครับ ถ้าเราดูจากแท่งเทียนจะเห็นว่า สองสาม วันนี้ลงมาแตะปุ๊บเด้ง ลงมาแตะปุ๊บเด้งตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เชื่อว่าเป็นจังหวะนะครับ oversold มากๆด้วยสำหรับตัว
อืม
BA นะครับ ก็เป้าอะไรต่างๆยังที่เดิมกำไรยังเชื่อว่าแข็งแรงนะ เป้า สามสิบ บาท ปันผล หกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ สู้แบงค์ได้เลย แพ้แค่ทิสโก้กับ เอส ซี บี สอง ตัวที่เหลือชนะหมด
<chuckles> ใช่ใช่ <chuckles> ครับ
นะสำหรับในแง่ของปันผลนะสำหรับตัว BA นะครับอ่ะวันนี้เลือกเป็นหุ้นเด่นฮะ